อืมอืมอ่าอ่านั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงอ่าเดี๋ยว นั่งลงนั่งลง อืม นั่งลง มาเดี๋ยว อืมโซดา โซดามา อืม อืม ว่าไงอืม อืม อ่าโซดา อืม นี่จะเกาะ อืม เสียงอะไรตื้อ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 เสียงอะไร เสียงอะไรได้ยินไหมอืม อืมได้ยินไหมเสียงอะไรตื้อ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 น่ะอืม อืม อืมเสียงอะไรได้ยินไหมตื้อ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 น่ะอืมนั่น เสียงอะไร อืม พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วกระโดด ใครมา ใครเข้ามา คาบอะไรมา พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ววะ มาเร็ว มาเร็ว เปิดเอาหนูหน่อย เปิดเอาหนูหน่อย หนูอยากเข้าไปหนูอยากเข้าไปหาพ่อ เปิดหนูหน่อย เปิดเอาหนูหน่อยบอกพ่อที่พ่อ พ่อเปิดเอาหนูหน่อย หนูอยากเข้าไปหาพ่อ เปิดเอาหนูหน่อยหนูอยากเข้าไปหาพ่อ เปิดหน่อยเรียกที่เรียกพ่อ เรียกพ่อที่ล่ะเรียกพ่อ เรียกพ่อให้พ่อเข้าไปหา เรียกพ่อที่ล่ะให้พ่อเปิดประตูให้ ให้พ่อเปิดประตูให้หนูเรียกพ่อที่ล่ะเรียก พ่อ เปิดประตูให้หนูหน่อย เปิดตู้หนูหนูหน่อยหนูจะเข้าไปหา หนูจะเข้าไปหาพ่อ เปิดตู้ให้หนูหน่อย บอกพ่อตี้ อ้าวงอนแล้วงอนแล้ว งอนแล้ว งอนแล้ว นอนรอเหรอ นอนรอให้พ่อเปิดประตูให้เหรอ อืม บอกพ่อที่ล่ะ บอกพ่อ บอกพ่อ เปิดประตูให้หนูหน่อย หนูจะเข้าไปข้างใน หนูจะเข้าในบ้าน หนูไม่กัดรองเท้า หนูไม่กัดรองเท้าแล้ว หนู หนูไม่กัดรองเท้าพ่อแล้ว ให้หนูเข้าไปหน่อย พ่อจ๋า ให้หนูเข้าไปหน่อย หนูไม่กัดรองเท้าพ่อแล้ว บอกที่ล่ะ บอกพ่อเร็ว จะเข้าไปในบ้าน เปิดประตูให้หนูหน่อย อยากเข้าบ้าน บอกพ่อที่ล่ะ บอกพ่อเร็ว หนูไม่กัดรองเท้าพ่อแล้ว บอกดิ บอก บอกเร็ว หนูไม่กัดรองเท้าพ่อแล้ว พ่อจ๋า ให้หนูเข้าไปหน่อย ให้หนูเข้าไปในบ้านหน่อย หนูไม่กัดรองเท้าพ่อแล้ว พ่ออย่าโกรธหนูสิ อืม